เสน่ห์ของรองเท้าแบรนด์บังก็คือหนึ่งรองเท้าที่เราตัดอย่างเนี้ยเคสเนี้ยขาก็ไม่เท่ากันใช่ปะขาก็ไม่เท่ากัน นิ่มเท้า นี่คือ เสน่ห์ของ มาดูคู่นี้กันว่าทำไมเราต้องมีช่างตัดรองเท้า เห็นไหมเท้าซ้ายกับเท้าขวา ไม่เท่ากัน อันนี้ซ้ายเล็กกว่า นี่คือขวา นี่แหละ เมื่อเท้าซ้ายเท้าขวาไม่เท่ากัน ช่างรองเท้าก็เลยจะต้อง มี นะ นี่แหละ คือคีย์หลักของการ ทำไมโลกใบนี้ถึงขาดช่างรองเท้าไม่ได้ นะ และนี่เราใส่แผ่นนิ่ม ให้เขาเดินอย่างสบายเท้า คือรองเท้าแบรนด์บังนี่เน้นทนและก็เน้นนิ่ม และก็เน้น cutting การตัดเย็บ เป็น handmade 100%นะ นี่คือ signature ของแบรนด์เรา ความนิ่มสำคัญ ทนสำคัญ